เปิดเปิด stream run run stream เก่าขึ้นได้ใช่ไหม
ได้เนี่ยพี่รันละอ่ะมา
<coughs> โอเคโอเคโอเค
stream นะครับผม สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับผม
ชิบหายแล้วเด้งคนดูเหลือคนเดียวแล้วพี่ไปแล้ว โอ้โน่เลย
โหลครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหกลับมาแล้ว เป็นไรไม่รู้เมื่อกี้
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
คอมค้างไปเลย
<laughs> เล่นเกมจนคอมค้าง <coughs> โอเคมาต่อ live stream เดิมนะครับผม
กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้ว
stream หยุดแล้วก็ได้มาเริ่ม stream ใหม่
มันหายไปเลยอ่ะมันมันบรุยไปเลยอ่ะมันบรุยไปเลยอ่ะสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับผม
ยอดเยี่ยม มีทุกคนด้วยนะครับ
เออมาแล้วมาแล้ว ผู้ชมผู้ชมพร้อมกันสามร้อยกว่าคนอ่ะมันเพิ่งเด้งมาให้เขามา
จู่ๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว boost boost live
บูสใหม่อ่ะบูสไลท์อ่ะเอาจริงนี่
boost live เออหลอกคนดู
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับผม
เฮ้ยมันหลอกคนดู
อะไรวะเนี่ยอยู่ดีไลท์ก็หาย
สวัสดีครับดีครับเอฟซี เฮ้ยมันอาจจะเป็นการ boost live ก็ได้พี่อ่าการแจ้งเตือนครั้งที่แล้วมันอาจจะแจ้งเตือนไม่ครบทุกคนอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> เออเฮ้ยนี่มันโอกาสทอง <laughs> ทำบ่อยๆ
โอกาสทองสินะ
เอาแชร์จอให้ผมหน่อยอ่านอ่านไม่ได้อ่านไม่ทัน เล่นเกมอะไรเล่นเกม พับ จี ครับผมเล่นเกม พับ จี ครับสวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับพี่พี่ว้าว My God My God My God
โอ้ my god สวัสดีครับผม
หนูเป็น เอฟซีพี่ค่ะขอบคุณครับผม
พี่ก็เป็น เอฟ ซี น้องเหมือนกันนะ
Easy boy Easy boy ทำสบู่ตกอีกแล้ว
จริงแล้ว
เอฟ ซีนะครับขอบคุณครับ ผมเป็นแฟนคลับพี่ครับขอบคุณครับ
ผมเป็นแฟนคลับพี่ครับ พี่ครับผมเป็นแฟนคลับพี่ครับ
<laughs> ผมอ่านภาษาลาวไม่ออกขอโทษด้วยนะครับ <laughs> พี่
เป็นกับพี่นะครับพี่
สวัสดีด้วยครับผมสวัสดีด้วยครับเป็นการ boost post ที่ตื่นเต้นมากคนดูกดเข้ามา <laughs> แล้วคนดูก็ลดลงอย่างรวดเร็วเหมือนเดิม <laughs> boost post เล่น Free Fire เหรอครับพี่น้อง
พี่แฟนนะครับพี่เนาะ
เล่นพับ เล่น พับ จี ครับพี่น้อง <laughs> เริ่มยังครับผมนึกว่าเป็น
พับจีครับพี่น้อง
<laughs> เพราะมือถือผมเลยดูไม่ได้อ๋อ
ตอนนี้เส้นทางแชมป์ตัวนี้
เอฟซีครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เส้นทางแชมป์ตาเลยนะ
อาจจะพิมพ์อะไรกันนักกันหนาวะ <laughs> เล่นเกม Roblox Roblox ตั้งแต่ทำคอมค้างไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยว Roblox มันเป็นเกมที่กราฟิกน้อยที่สุดแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันน่าจะคอมร้อนนะพี่คอมร้อนหรือเปล่า
คอมพี่ร้อนใช่ไหมแล้วก็เด้งไปเลยใช่ไหมพี่ต้องเอาคอมไปซ่อมใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องไปดูที่อุณหภูมิก่อนมาเรามาสอน Easy Boy ในการทำการโหลดแอปพลิเคชันบางโปรแกรมนะครับผมโหลดโปรแกรมบางโปรแกรมที่จะช่วยดูอุณหภูมิการ์ดจอกับ ซี พี ยู ได้นะครับเพื่อเราจะเช็คว่าอะไรร้อนสุดอะไรเย็นสุดแล้วว่าจะได้รู้ว่ามันจะได้ตัดการทำงานแบบไหนบ้างนะครับ
โอเคยังไม่โหลดอันนี้เดี๋ยวพี่ดูก่อน
มาพี่ แชร์จอให้ผมหน่อยแชร์จอมาให้ผม ใช่
เดี๋ยวพี่ stream ก่อนเดี๋ยวค่อยโหลดก็ได้
แชร์จอให้ผมหน่อย What the fuck ค้างตอน stream นี่ <laughs> เลยนะ
stream สามอันสี่อันอ่ะพี่เปิดแค่เนี้ยมันไม่น่าร้อนหรอกพี่ว่า
ไม่น่าร้อนไม่น่าร้อนแบบนี้ไม่น่าร้อนแต่ถ้าทำงานเยอะๆเข้าก็อาจจะร้อน
อืมมันน่าจะเปิดหลายโปรแกรมอะเมื่อกี้ เปิดเบราว์เซอร์เยอะเกินไปแล้วแรมมันร้อนแล้วก็มันก็
โปรแกรมระเบิด
ติดดึงอืม
<laughs> คอมระเบิดกันเลยทีเดียว เฮ้ยนี่ไงพี่พี่จำได้ไหม VTuber ที่เราเคยไปดูเมื่อตอนนั้นนะพี่
อ่าฮะ
เขาเขาชื่ออะไรมิมิลินอะไรนั่นแหละจำได้ไหมเขามาคอมเมนต์ในคลิปหนาวของผมด้วย
ใช่ ว้าวสุดยอดไปเลย
<laughs> เขาบอกว่าเวลาหนาวก็ไปอาบน้ำ <laughs> เหมือนกัน
What the fuck
<laughs>
ยังยังยังไม่อ่านอีกโอ้โหคอมเมนต์อย่างรัว
VTuber ฮะ คอมเมนต์รัวมาก
ขอหนูบ้างสิ yes I yes
เจ็บเจ็บ
วู้
สวัสดีกันด้วยครับผมสวัสดีกันด้วยครับล็อกอินรับฟรีและแจก iPhone สิบสาม
วู้ จะ ที่จะ
เบอร์ว่าโบยเลย
ลาก่อนนะคะเข้านอนก่อนนะคะน้องๆน่าจะนอนหมดแล้วประมาณนี้
ครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผมนอนหลับฝันดีนะฮะ
วันนี้นะครับผม
อืม
ช่วงนี้ประเทศไทยอากาศร้อนมากค่ะบ้านกูหนาวชิบหายเป็นหิมะ What the fuck
<laughs>
Easy boy ครับผมอยากร้องเคป๊อปผมอยากเจอหนูดี ยังไม่เคยเห็นพี่ลงคลิปหนูดีเลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนใน list ไว้ให้นะครับ
ไอ้หนูดีมันจะให้ดูไหมเลยมันจะไปแอบอยู่ใต้หลังคาบ้านแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจีบอยแกะขนมแล้วเหรอ
ให้หนู ให้หนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี
พี่ใส่ชุดนอนหรือเปล่า ปกติเราไม่ใส่ชุดนอนกันหรอกนะ
อืม
อยากให้ทำ อะไร อยากให้ ทำขำขำ easy boy อะไรคือมีมครับขำมากไปดูได้ที่ช่อง easy boy เอ็กซ์ ทู ครับผม
อือฮึ
ร้อน นี่ครับเล่น พับ จี แมป Roblox หน่อย What the fuck มีด้วยเหรอ เยี่ยมเบลด เอส ซี บี Easy Boy Coffee สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
วิธีขายเกมแบบใหม่เจอวิธีขาย
ผมนอนสี่ทุ่ม โอ้
วิธีขายผลิตภัณฑ์แบบใหม่พี่
ขายผลิตภัณฑ์ด้วยเกมเหรอ
นัดนัดเจอแฟนเก่าเออเอาเอกสาร
ยอดเยี่ยม
แล้วบอกว่าชมว่าเออแฟนใหม่ของไอ้แฟนเก่าบอกว่าชมชม ชมว่าผอมขึ้น กินตัวนี้เลยค่ะผอมลงแน่นอน
<laughs>
มันเชื่อเลยเนี่ย เกินไปอ่ะเปล่า เนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะสิบเก้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์เอง ร้อนมันนับเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวะผมนอนตีสี่ทุ่มผมนอนตีสี่ทุ่มเยี่ยม
ไม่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  What the fuck ตีสี่ทุ่ม
อยากเดินเข้าไปบอกว่า กล้วย
What the heck
ผมเพิ่งเล่นเกม พับ จี ไปเมื่อกี้เองครับโว้สุดยอดเลยเจอพระเจ้าหรือเปล่า
ทำไมพี่ไม่ลง
เอ่อ
Roblox เมื่อกี้เพิ่งเล่นไปครับผมเมื่อไลฟ์ที่แล้วฮะลง Roblox
ทำไมพี่ไปเล่น Roblox Roblox มันทำผมค้างครับผมไม่เล่นแล้ว ค้างไปเลยอ่ะ
<laughs>
bye ครับพี่ครับผม
เกมค้าง ผมนอนสี่ทุ่มสามสิบยอดเยี่ยมฮะนอนเร็วๆหน่อย
ดูหน้านะพี่คืออะไร <laughs> แบบหน้าแบบเงอ
ใครโทรมาวะ กิตติศักดิ์ จู่ๆก็มีคนโทรมา
พี่ stream ครั้งแรกหรือเปล่าครับเอ่อนานๆ stream ทีครับน้องๆก็เลยไม่ค่อยเห็น
ใช่ไหม สวัสดีกันด้วยครับผมสวัสดีกันด้วยครับหนูนอนตีห้าค่ะทำไมพี่ไม่ลง
กล้วยกล้วยกล้วยคือกล้วยอะไร บาบาจี
Roblox
วันนี้เรามาดู
ลงไปแล้ว
มาดูเกมบาบาจี้กันนะครับผม เฮ้ยมีสลิงว่ะพี่
สวัสดีครับผมเฮ้ยเกมนี้มีสลิงด้วยเหรอ
เออเขาจะเอาสลิงมาเพิ่มอ่ะ
ใช่อันนี้อันนี้ผมไลฟ์อยู่ที่ช่อง Easy Boy สวัสดีครับผมอยากนอนในโรง <laughs> ดีจ้าผมนอนห้าทุ่มยอดเยี่ยม
พี่มันจะเป็นอย่างนี้ไหม
ว่าไงพี่เกมเหรอ
อ๋อผับพับ จี พี ซี กับ พับ จีเอ่อ
พับจี Mobile อัปเดตใหม่หรือเปล่า
เออ พับ จี กับเอ่อ พับ จี พี ซี กับเอ่อ Free Fire แล้วก็ Free Fire Mobile มันคนละค่ายกันนี่หว่าเนาะใช่ไหม Free Fire Mobile คืออะไรวะ
อืมใช่ใช่
Free Fire ของ Mobile คืออะไร
Free Mobile what the fuck เด็กไม่ถูกใจคุณ
What the fuck เด็กไม่ถูกใจคุณ พี ซี Minecraft หนูขอเป็นพี่ทำคลิปดีๆหน่อยนะคะครับผมต่อไปเราจะไปอะไรพี่เฮ้ยเอ้ยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดดีกว่ามันเป็นโปรเจกต์ลับอยู่ตอนนี้
ครับ <laughs>
พี่ครับผมไปนอนบ้านพี่สิบปีได้ไหมครับไม่ได้ครับผมบ้านผมห้องเต็มแล้วครับผมก็ยึดไปสองห้องแล้วครับตอนนี้
งั้นผมขอไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบายครับพี่โตรบ๊ายบายครับ
ผมเล่น Roblox ไม่ค้างหรือกระตุกเลยนะครับแต่ดับไปเลย
<laughs> ยอดเยี่ยม
ผมนอนตีห้าผมอยู่ได้ทั้งคืนว้าวแม่ครับแม่ครับเขาแอบดูไลฟ์สดผมอะครับแม่
<laughs>
เรียบร้อย
จบเลย
Easy boy ผักเก่งมากคืออะไรอะ
<laughs> หมายหมายถึงอะไรผัก
เออพี่โอมผักผักคืออะไรอะ
ผมดูการแข่ง พับ จี เหรอใช่ครับดูการแข่ง พับ จี ครับผม
บาบาจี้
ผมนอน
ดูการแข่งบาบาจี้
ตีห้า อะไรเนี่ย Easy Boy Open Kingdom
Open Open Kingdom
โอ้ถ้าเป็นโอเว่นก็พอจะรู้จักแต่ Open Kingdom นี่ใครวะเนี่ย
พี่ยังจำมาเล่น Free Fire อยู่
พี่ยังจำมาเล่น Free Fire
งงไหมพี่งงนะพี่งงง
บางครั้งผมก็ไม่เข้าใจคำถามนอนสะนอนระบายบ๊ายบายครับแมวสีฟ้าโดเรมอนฮะ
โดเรมอนว่ะ
เจอกันใหม่ครับผม
พี่ครับเล่น Roblox ก่อนนะครับครับผมระวังค้างนะ แม่ด่า
<laughs> แม่ดาแม่ดาผมอยากนอนลงหลุม หมายถึงพ่อปลูกใช่ไหม
คืออะไร <laughs> เจริญพร <laughs> คำสั้นๆได้ได้ใจความพี่เจริญพร
เจริญพร อืม ได้หลายอรรถรส ผมเล่น
<laughs>
Roblox ไม่ได้ผมโดนปิดหรือโดนค้างแต่เล่นไม่ได้อีกตลอดชีวิต
สองทุ่มแล้วพี่ชายทั้งสองอ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับรออีกแป๊บนึง
ผมดูแลครับ
โอเว่นคิงคอม
<laughs> ผมนอนตีห้าล้อเล่นครับสามทุ่มตีหนึ่ง
พี่ พี่เล่น Roblox หรือเปล่าครับ live stream เมื่อกี้เล่น Roblox นะครับค้าง
<laughs> ค้างไปแล้ว
ชื่อเล่นพี่ชื่อว่าอะไรนะครับชื่อฟางครับผม เขาน่าจะหมายถึงโอเว่นคิงดอมอ๋อ นี่ไงคะแนนเขาอะนี่ชมหน้าคนที่ยิงได้เยอะสุดหกคิว
โอ้ ยอดเยี่ยม
บาบาบาจี
อะไรเนี่ย
พี่ตอนนี้ พี่อยู่อันดับไหนของ YouTube เหรอคะอันดับที่หนึ่งร้อยสิบหกครับของช่อง YouTube นะ
ใช่ครับมาถึง YouTube Thailand ใช่ไหม
อืม YouTube Thailand ถ้าช่องเอ่อระดับโลกพี่คงไม่ได้ติดอันดับนี้แน่
<laughs>
พรุ่งนี้พี่ไปไหนมาคะ
ติดอยู่บน ติดอยู่ลงไม่ได้
นี่น้องๆเขามาจากไหนกันแน่เขามาจากอนาคตหรือเปล่าวะพรุ่งนี้พี่ไปไหนมาคะคืออะไร
พรุ่งนี้ผมไปนามาครับผม
อืมพรุ่งนี้พี่ก็อยู่บ้าน
พี่พีหายไปนาน ดีเห็นไลฟ์นี่บอกรีบมาดู <laughs> พี่พีหายไปนาน
ไลฟ์สดไปนานๆเลยนะครับสนุก
ไม่ได้หายไปนาน ไม่ได้หายไปนานแค่แอบอู้งาน
ผมเล่น พับจี คิว ยี่สิบเอ็ดคนน่าจะตาแรกตาแรกตอนสมัครเกมมา
<laughs> ฉันได้เยอะกว่านั้นอีก
อืมฉันยิงบอทได้เยอะกว่านั้นอีก ผมเล่น พับจี เอ่ออะไรนะ ลาบาเจ ลาบาเจ ฟอร์ดินายเตียบาบาลาเจดอเด็กคืออะไร
ไหนเราเด็ก
พี่ผ่านด่านเร็วเกินไปอ่ะเมื่อกี้มันก็เลยแบบอืมค้างไปซะอะไรเงี้ย
นี่ด้วยครับ กาแฟ
ฟังอะไรอ่ะ
ไม่รู้
What the hell หนูเป็น เอฟ ซี พี่นะคะขอบคุณครับ หลายตาแล้วครับคืออะไรเดี๋ยวเรามาฟังเรามาฟังเขาบรรยายหน่อยสิพี่
ครับผมในด้านฝั่งของ Caster Prediction คุณผู้ชมครับเกมนี้ครับในทางด้าน
<laughs> ฟังเขาหน่อยพี่ฟังเขาหน่อย
อ่าฮะ
พี่เฟรมครับ predict ไปที่ด้านฝั่งของทีม FaZe Clan นะครับส่วนพี่อาร์ตครับไปที่ด้านฝั่งของ Magic Esport นั่นเองครับ
อืม
ซึ่งนะครับโอ้โหนะสีแดงทั้งคู่นี่เรียกว่าร้อนแรงร้อนแรงนะครับและเป็นทีมที่มาจากกลุ่มเดียวกันด้วยคือด้านฝั่งกลุ่ม C นั่นเองครับ FaZe Clan กับ
อ่า ฮะ
Magic เนี่ยนะครับมาจากกลุ่ม
ทำไมพี่เขามี
C ทั้งคู่เลยนะครับ
จอใหญ่ยังวะ
เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะเกมที่แล้วนะ FaZe Clan ไปพลาดนะครับผมโดนในด้าน
เรามีจอเล็กๆพี่
เออใช่
ทีมแฟดเรียกได้ว่าเก็บไปค่อนข้าง
จอเล็กมาก
ก็มีทีวีจอใหญ่ยังวะอยากได้วะ
เร็วเลย นะครับเกมที่แล้วทีมแฟดมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะงงมากนะครับผม
นี่ ใช่ เรียนรู้การยืนพี่
อยู่ๆก็เก่งขึ้นมาแบบกระโดดขึ้นมาแบบกระทันหันเลยครับจากก่อนหน้านั้นนะฮะที่
อืม
เรียนรู้การยืน
เราเห็นคือทีมแฟดอาจจะแบบเออ teamfight ไม่ได้แข่งแล้วการเข้าวงไม่ได้เลย
คนไทยเอฟซีพี่นะโอเคครับ
นะครับแต่อยู่ๆ
คนไทยคน
รอเรือ
เกมที่แล้วก็กระโดดขึ้นมาให้เห็นเลยปุ๊บเอ้ยฉันสู้
ไทย
ผมชอบดูไลฟ์สดพี่ยอดเยี่ยมฮะ
ได้นะฉันสู้ในด้านเฟสแคนฉันสู้ในด้านฝั่งชาร์เปอร์ได้นะครับเพียงแค่จังหวะ timing เขาไม่เหมาะสมเฉยๆนั่นเองครับ
เล่น Free Fire ไหมครับเคยเล่นครับผม
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเกมที่แล้วอาจจะเป็นแค่แบบเฮ้ยพลังแบบฮึดชั่วขณะ
Free Fire เคยเล่นครับ เอ๊ะ
บาบาบา
หรือเปล่านะครับหรือว่า
เดี๋ยวนะวันนี้วันอะไร
จี้
เกมนี้
เอ้าวันนี้วันเสาร์นี่
จะยังคงแบบ on fire กันต่อนะครับในด้านฝั่งทีมแฟลตที่อยู่ๆก็มาเฉยเลยครับ
โอ้ยอดเยี่ยม
กินน้ำแป๊บ
ส่วนนะครับอีกหนึ่งทีมนะฮะที่เกมที่แล้วเรียกว่าตายเร็วไม่ต่าง
โอ้มี fan art
กินน้ำแป๊บ
กันเลยครับทางด้านเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ก็เรียกได้
ส่งมาด้วย
นะเขาส่ง fan art
ว่าคะแนน
มีคนส่ง fan art
มาตอนนี้เลยเหรอ
นะครับแต้มรวมไม่มีแต่ว่ามีทางด้านฝั่งของ placement point ติดไม้ติดมือไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
มาด้วยใช่ใช่ใช่ส่งมา บนโพสต์พี่รอกรองอยู่ ผมกำลังกรองโพสต์อยู่
ก็ยังพยายามเชียร์ทางด้านฝั่งของ
อืม
สำหรับใครที่เข้ากลุ่มอะไรคือมีมนะครับเพื่อจะไปส่งมีม
เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยเหมือนกันนะครับ ได้รักษาทางด้านฝั่งของอันดับหัวตารางนะครับ
ก็นั่นแหละ ตอนนี้ผมก็นั่งกรองโพสต์อยู่
ของ week ที่ สามนี้ไว้นะหรือว่าใคร
หิมะ
งี้นะครับ
ที่เชียร์ทีมอื่นอยู่ตอนนี้ก็
ยังเยือกเย็น ปลากระเบนยังท้องแบน
ใกล้ขึ้นมาแล้วเรื่อยๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Infinity ตอนนี้ที่ขึ้นมาอยู่อันดับที่
ถ้าเธอเป็นแฟนล่ะ
สอง แทนทางด้านฝั่งทีมชาร์เปอร์ไปแล้ว
คืออะไร
นะครับเรียกได้ว่าใกล้ตามทางด้านเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ทันแล้วเหมือนกันนะครับก็ห่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ คะแนน
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็ต้องรอดูกันไปว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเกมนี้ Infinity ไม่ได้ลงนะนะครับเพราะนั้นก็กลายเป็นว่าเขาหยุด
ขออนุญาตเจ้าของโพสต์ค่ะ ให้กู้เงินกูอนุญาตตอนไหน
ทำแต้มในเกมนี้ไว้
ไม่อนุญาต
ท่านอนุญาตนายตอนไหนถามหน่อยสิ
ไม่อนุญาตโว้ย
นี่โดน โดนใบไปปีนึงกับโดนบล็อกไปอีกนี่ลาก่อนชิบหาย What the fuck
เดี๋ยวพี่
ผมติดโลบิกสามร้อยเฮ้อ พี่เล่น พับจี ได้ไหม เล่น พับจี บ่
บบบจี
พับจี เล่นได้อยู่แต่ว่าคอมยีระเบิดก่อน พี่อัน พี่อันหนูจะวิ่งรอบบ้านไปวิ่งเดี๋ยวนี้เลยนะปาวันนะไป
มาพี่อ่านหนูจะวิ่งรอบบ้านสุดยอดไปไปอ่านเออไม่ใช่ไปอ่าน
วิ่งอ้อมบ้านเดี๋ยวนี้เลย ผมมาอีกแล้ว
ไปวิ่งเดี๋ยวนี้ไป
<laughs> ผมมาอีกแล้วสวัสดีครับผม ไอ ดี พี่พูด ยอดเยี่ยม อ่านี่รหัส Free Fire ของผม เดี๋ยวนี้เขาแจกอะไร Free Fire แล้วเหรอ
ฮะเอารหัสวีไฟมาแจกกันอย่างนี้เลยเหรอ
เล่น อาร์ โอ บี หน่อยครับเล่นล็อบเหรอเกมล็อบคือเกมอะไรวะ
ลอฟคือ
ที่เบอร์โทรไลน์ไม่รู้ฮะ
หนึ่งเก้าหนึ่งครับโทรไปเลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ง่ายๆ
เมื่อกี้บ้านผมกำลังเปิดเพลงเก่าๆเลยครับเพลงเก่าๆมันจะทำให้ไม่ลืมความหลังนะฮะ กินข้าวก่อนนะครับ ยอดเยี่ยมกินเลยครับผมตอนนี้เรากำลังดีนะฮะกินไปดู stream ไปนะครับผม มันคือเอเลียน มันคือเอเลียนวงบีบตาล วงแรงครับ พับจี ยิ่ง late game นี่แรงชิบหาย มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่ easy boy อยากได้ <laughs> บานเพลงเลย อีสานเว้าดูอีสาน โอ้ นี่แหละ เจ้าบอกเองว่าแม่นลือ
ไว้บอกให้ฟังเนี่ยไหม
<laughs> พี่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบครับ
ดี นะครับผมนี่ไงตอบตรงๆไปละอ่ะ restream เอาเอง พี่กลัวอะไรมากที่สุด เออตะขาบ
แมงมุมครับ
ตะขาบ <laughs> ตะขาบ
แมงมุม
ปู
พี่กลัวแมงมุมครับ
ปูที่ต่อกันหลายๆตัว
มันคือเอเลี่ยนพอพี่ไปจังหวัดเอเลี่ยนไปเจอกับเอเลี่ยนแล้วพี่ก็หลบหนีเอเลี่ยนโอเคเนาะ
ตะปู เราซื้อเอเลี่ยนจาก dark web
ค่ำแล้วไม่ไหว
พี่เล่น พับจี หน่อย โอ้โห เล่นได้ครับ แต่คอมจะระเบิดไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
บาบาบาจีบาบาบาจี
เล่น อาร์วี อาร์ วี เดี๋ยวค่อยเล่นนะครับผม
อือฮึ
ค่ำแล้วไม่นอนหรอ live stream ครับผม นี่ก็คืองานนะฮะ พี่เปิดลิกโรลลิ่งหน่อย โอ้โห พี่เปิดลิกโรลลิ่งหน่อยพี่ ไม่ใช่ลิกโรนะโรลลิ่งพี่
โรลลิ่งว่ะโรลลิ่งว่ะเอาดิ
<laughs> วิ่งเสร็จแล้ว มาแล้ว รูปดาราชุดเกาะ ว่าที่กูอยากได้ โอ้ย ชุดโกโกวา ไม่ใช่ชุดเกาะว่า อะไรวะนี่
เกาะว่าว้าวชุดใหม่เหรอ
<laughs>
วิ่งเสร็จแล้วอ่ะสันน้องเขาบอก
พี่ครับผมกำลัง
โอเคดี
กำลังเลี้ยงเอเลี่ยน what the fuck
วู้โจเด็กกระเซโดสระกฟรึงผู้สาวเซซังอับราฟรึงเซมิสระบะฟรองฟรองฟรึงเซโดสระเบสระดาสระดาสระกอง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 
เอาข่อยก็ว่าอยู่นี่เด้อีสานอ๋อตีแม่นบอก กินอะไร <laughs> ซาลาเปาอะไร หิวแหละดู
สระเปาสระเปาสระเปาเย่สระเปาหิวหิวข้าวหิวข้าว
ผมครับเคยโดนจับมือ <laughs> อะไรเนี่ยราชินีเช้านี้หน่อย
หิวข้าวซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปาเอ้หิวข้าวซาลาเปาซาลาเปา
ผมกลัวชุดโกโกวา
มาครับผมวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมผมจะมาอีกเช่นเคยใครอยากได้ถามอะไรถามมาเขียนบันทึกไว้ก็ได้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
จบเร็วมาก เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบดิพี่ เลทสักหนึ่งนาทีสองนาทีเพราะว่าเราไฟดับไปเมื่อกี้ทำยอดไม่ใช่เหรอ
ฮะ ไม่
บอยบอย
<laughs> บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
มาแล้วใครเพิ่งมานะ <laughs>
ก่อนอลิสาอลิสา
มามาแล้วแล้วก็ลาก่อนบ๊ายบาย
ขอโทษนะคะหนูส่ง fan art ไม่ได้ค่ะส่งไม่เป็นอ่าโพสต์มาได้ครับผมโพสต์ในอันนี้ได้เลยครับผม